เอาล่ะสิครับกลายเป็นอีกคนที่เนื้อหอมในช่วงตลาดมกราคมนี้แน่นอนหรือว่าตลาดหน้าหนาวนะครับ มีรายงานล่าสุดบอกว่าอาร์เซนอลเอาอีกแล้วครับสนใจคว้าตัวจาร็อดโบเว่นของเวสต์แฮมนะครับจะเอามาเติมเกมรุกเพื่อยืนระยะยาวของทีมนะครับมาตามกันหน่อยถือว่าน่าสนใจมากๆอันนี้เป็นรายงานข่าวจากฟุตบอลลอนดอนนะครับบอกว่าอาร์เซนอลตกเป็นข่าวว่าแสดงความสนใจในตัวจาร็อดโบเว่นตัวรุกอเนกประสงค์ของเวสต์แฮมในช่วงตลาดมกราคมปีหน้าหรือว่าสองพันยี่สิบสี่นะครับเพื่อหวังช่วยรักษาประสิทธิภาพแดนหน้าให้ยืนระยะยาวเลยในการล่าแชมป์ทุกรายการเราต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยพึ่งพาบูคาโยซาก้ากับกาเบรียลมาติเนลลี่ในการสร้างสรรค์โอกาสล้นประตูในรอบที่ผ่านมากระทั่งทั้งสองคนนี้เจ็บพร้อมกันครับนำไปสู่ให้แพ้ลอง หนึ่งสอง ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้ว choice ที่วางใจได้เหลือแค่เลอันโดร ทรอสซา คายฮาแวร์ต เอมิล สมิธโร ฟาบิโอ วิเอราหรือริส เนลสันแน่นอนว่าประสิทธิภาพยังห่างไกลจากตัวจริงนะครับจึงต้องมองหาทางเลือกอื่น และแล้วสำหรับจาร็อดโบเว่นครับกลายเป็น choice ที่น่าสนใจสำหรับอาร์เซนอลนะครับเพราะว่าคนนี้เล่นได้ทุกตำแหน่งในแดนหน้าฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้วเจ็ดนัดทุกรายการทำไปห้าประตูหนึ่งแอสซิสต์โดยสัญญาปัจจุบันมีถึงเดือนมิถุนายนปีสองพันยี่สิบห้าและการขยายสัญญาของเขายังไม่คืบหน้าด้วยนะครับการเจรจาสัญญาใหม่ คาดว่าจาร็อดโบเว่นในวัยยี่สิบหกปีคนนี้ครับราคาประมาณสี่สิบล้านปอนด์นะแต่เชื่อว่าทางเวสต์แฮมครับจะขูดรีดแพงกว่านี้รวมเท่าตัวแน่ๆนะครับจะว่าขายเขาออกไปจริงๆ โอ้โหต้องมาตามครับอาร์เซนอลให้ความสนใจครับอยากจะได้จาร็อดโบเว่นของเวสต์แฮมซะอย่างนั้นเลยกลายเป็นอีกคนที่เนื้อหอมนะต้องบอกงี้เลยนะครับสำหรับจาร็อดโบเว่นฟอร์มดีลิเวอร์พูลเองก็ยังอยากจะได้นะครับอือหือ ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับจาร็อดโบเว่นก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม